ครับผมก็ขอกราบ นมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อ คุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆ น้องๆทุกท่านนะครับผม คืนนี้มีเชิญชมให้เลือกดูอยู่ชุดหนึ่งนะครับผมไม้6ต้น มาดูว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ มีเจ้าเนี่ย ไม่หยุดไม่หย่อนเลย พอแล้วบ่าวเอ้ยทำงานก่อนเถอะ โอเคนะครับผม อ๋อสำหรับนะครับผม ช่วงท้ายจะมาพูดเรื่องยอดกฐินนะครับผมที่มีคุณพ่อคุณแม่คุณป้านะครับผมมีเพื่อนด้วยที่ร่วมอนุโมทนาทำบุญมาด้วยเดี๋ยวจะแจ้งยอดให้ทราบ ตอนท้ายรายการนะครับผม ก็ตอนนี้จะเป็น อันนี้ไม่แน่ใจนะ ว่าจะเป็น อะไรล่ะ ราชาวดีตัวใหม่ไหมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเป็นไม้ทำใหม่นะ แต่ว่าอยากเห็นดอกจังเลยนะอยากเห็นตอนบานมากว่าจะสวยแค่ไหน ส่วนต้นนี้ ไม่แน่ใจนะถ้าว่าไม้ตัด แล้วถ้าทำแล้วตัดครั้งหนึ่ง ต้องสวยนะต้องเป็นต้นพันธุ์นะต้องสวยนะผมถึงตัดไปทำต้นใหม่นะ อันนี้รอยตัดที่ไปทำต้นใหม่ ต้นนี้น่าจะเป็นพรเจริญนะอันนี้พรเจริญสวยมากนะ น่าจะใช่นะเนี่ยนะน่าจะใช่พรเจริญนะเนี่ย ต้นนี้นี่ โอเคก็ไม่แน่ใจแต่ต้นนี้กิ่งดูเล็กหน่อยนะ ต้นนี้ แน่นอนนะต้นนี้จะเป็นนภสรนะต้นนี้ สวยงามมากนะ สำหรับนภสร ตัวนี้เป็นไม้ทำใหม่เช่นกัน กระออกตัวกุมตูมาเลยครับผมคุณลุงคุณป้าคุณน้าครับผมแต่ว่ายังไม่ทราบเลยว่าอะไรนะนี่ไม้เสียบใหม่นะ อันนี้ไม้ปีนี้เสียบใหม่อันนี้ก็ไม้เสียบใหม่เช่นกัน ไม่แน่ใจนะแต่ไม้กลุ่มนี้ ชัวร์เลยสวยแน่ทุกต้นนะสวยแน่แล้วเป็นไม้ที่เราหายากในท้องตลาดจะไม่มีนะไม้ลักษณะแบบนี้ ก็ อยากรู้ไหมมูลค่าเท่าไหร่จะแพงนะ <laughs> ก็โอเคนะโหดโอเค ได้หมดนะ6ต้นนี้อยู่ที่480 บาทนะ เป็นราคารวมทุกอย่างนะครับผม1 2 3 4 5 6 6ต้น480 บาทในราคารวมทุกอย่าง แต่หากยังไม่ต้องการเอาไว้ให้บานก่อนก็ได้อีกประมาณ 3-4 วันนะ4 วันคงจะ 4-5 วันบางต้นก็จะนานหน่อยเป็นอาทิตย์อย่างต้นนี้ถึงจะบานได้ แต่หากท่านไหนอยากจะลองเอาไปเลี้ยงเอาไปทำสายพันธุ์ได้หมดเลยนะชุดนี้6ต้นไปทำสายพันธุ์ได้หมดเลย เอาเป็นไม้ทำเป็นสายพันธุ์ที่จะทำงานต่อไปได้เลยนะอันนี้ ผมว่าเป็นไม้ที่สวยนะที่ทำเป็นดอกที่สวยแล้วนะเป็นดอกที่หายากค่อนข้างหายากด้วย ส่วนเพชรบ้านนา รากสวยๆอย่างนี้นะ เยอะๆอันนี้ไม้เสียบกิ่งนะใช้กิ่งแม่พันธุ์มาเสียบ ตอเป็นตอเพชรบ้านนาที่ไม่ได้ฟอร์มไม่สวยก็เลยตัดเอากิ่งแม่มาเสียบเลยเป็นไม้เสียบ นี่ด้วย อันนี้ก็350 บาท คู่หนึ่ง ก็ตกแล้วต้น150 บาทนะตกถ้าคิดเป็นต้นก็ต้นละ150 บาทนะ ก็รวมทุกอย่าง350 บาทสำหรับไม้คู่นี้ อันนี้จะเป็นไม้ที่สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับผมเป็นงานบอนไซเป็นงานศิลปะนะงานไม้งานแบบนี้นะครับผม ค่อนข้างจะน้อยท่านที่จะทำนะแต่ผมเลือกที่จะทำ นะครับผม ประมาณนี้นะไม้ครับผมไม้ก็หาขั้นไหนสนใจนะครับผมชุดนี้ อาจจะโอ้โหเวอร์ไหมราคา ตามความสวยนะ แล้วไม้ก็ยังไม่ได้สวยเท่าไหร่นะก็ประมาณนี้หัวนะประมาณนี้นะเลือกสี ที่สุดนะเอามาทำ แต่ตัวนี้ก็ ไม่กล้านะไม่กล้ารับรองอะไรหรอกบอกว่าสวยก็แล้วกันแหละนะ6 ต้น480 บาท ก็เข้ามาทักทายดูได้ถามสอบถามราคาดูได้นะครับผม ต่อรองได้ไหมได้นะต่อรองได้นะต่อรองได้ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวนั่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะแจ้งยอดกฐินนะครับผมแป๊บเดียวนะครับผม ครับผมก็ขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับผมสวัสดีครับก็ขออนุญาต มากัด <laughs> แจ้งยอดกฐินนะครับผมผมเองก็ถามแม่นะครับผมแล้วก็ถามพี่ ผมไม่ได้อยู่ด้วยนะครับผมพอดี ได้บอกว่า ยอดกฐินนะครับผมของปีนี้อยู่ที่ 480,000นะครับผม 80,000ก็หลักพัน จำไม่ได้แต่ว่ามีเศษหน่วยเนาะอยู่ที่25 สตางค์นะครับผมก็ ขอบคุณทุกท่านก็ขอบคุณที่ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญมานะครับผม ในปีนี้ก็ มีตังจ่ายค่าที่นะครับผมที่ค่าที่ ที่ซื้อแต่ก่อนนะที่ซื้อที่ที่จะสร้างธรรมสงฆ์ก็ ใช้หนี้หมดแล้วนะครับผมแล้วก็ใช้หนี้ทางธรรมสงฆ์หมดแล้ว ที่ซื้อที่นะครับผม เมื่อหลายปีที่แล้ว แล้วก็ จะ ได้ซื้อต่อไปในอนาคตจะได้ทำเป็นวัดนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านมากๆครับผม แล้วไอ้เบา เบา ไปไหนแล้ว <laughs> วันนี้ ออกมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วโอ้กระโดดขึ้น <laughs> วันนี้อยู่บ้านนะครับผม ตรงนี้ผมก็ไปทำงานปกตินะครับผมแล้วก็วันถัดไปผมเพิ่งจะได้ไปที่น้ำท่วมนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ส่งกำลังใจมาให้กับน้ำท่วมนะครับผมที่จังหวัดผมมาครับผมขอบคุณมากครับผมที่บ้านผมไม่ท่วมนะครับผมแต่จะท่วมอีกที่นึงนะหลายที่ด้วยนะในจังหวัดอุ้ย เล่นด้วยไม่ได้เลยจะกัดอย่างเดียว <laughs> จะกัดโอ้โหเดี๋ยวดูหน้าหน่อยว่า บ่าวโตได้ไหมตอนนั้นเห็นยังเด็กๆเลยโยนนอนในตะกร้าเห็นไหม แป๊บเดียวโตแล้วซนด้วย <laughs> ตอนนี้ ท้องโตกินข้าวเยอะ <laughs> กินข้าวเยอะท้องโต ซนแล้วซนแล้ว อาบน้ำเสร็จก็เลยซนหน่อยนะครับผม พอแล้วไม่ได้แล้วมันเจ็บจังเลยบ่าว <laughs> เจ็บเนาะเจ็บเนาะ ก็ เจ็บโอ้ยพอแล้วบ้างเจ็บ ก็โอเคเอากล้องลงต่ำๆหน่อยนะ เดี๋ยวบ่าวหน่อย สุดคนมาก เฮ้ยใครกล้อง โอ้ยพอแล้วพอแล้วไม่เล่นแล้วเจ็บ โอเคก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับผมขอบคุณ คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงด้วยขอบคุณทุกท่านที่ให้ กำลังใจผมในการทำงานอุ้ยมันเจ็บ ขอบคุณ กำลังใจในการทำงานนะครับผมขอบคุณมากก็คลิปนี้ผมมาแค่นี้ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านก็มีชมชุดหกต้นนะครับผมราคาอาจจะดูว่า เวอร์ไม้หกต้นนะครับผมราคาคิดอยู่ที่480 บาทด้วยไม้เป็นไม้ที่คัดดอกนะคัดดอกที่สวยมาทำแล้วก็เพชรบรรดาคู่350 บาทเป็นไม้เก็บโอเคแม่เข้าตา <laughs> ขอบคุณทุกท่านขอบคุณคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาขอบคุณที่สุดขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณไปทางภาคเหนือภาคตะวันออก เฉียงเหนือบ้านในของเย่งเนาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทางภาคกลางทางกรุงเทพมหานครและทางภาคใต้ด้วยนะครับผม อุ้ยกัดเจ็บก็ ส่งกำลังใจให้ทุกภาคนะครับที่มีน้ำท่วมเนาะคุณแม่ที่อยู่ภูเก็ตด้วยนะครับผมมีน้ำท่วมก็ดูแลตัวเองด้วยดูแลสุขภาพด้วยขอบคุณแล้วก็คุณป้าที่อุบลด้วยอุบลหนักมากนะครับผมก็ขอบคุณคุณป้าที่ยังให้กำลังใจผมมาขอบคุณคุณป้าที่โคราชด้วยขอบคุณทุกที่นะครับผมคุณป้าที่ฉะเชิงเทราด้วยคุณป้าที่กรุงเทพมหานครด้วยจำผมได้ไหมเนาะลืมหรือยังเนาะแล้วก็คุณป้าคุณแม่คุณพ่อที่จังหวัดแพร่น่านลำพูนลำปางด้วยเชียงรายด้วยเชียงใหม่ด้วยนะครับผมจังหวัดน่านด้วย ขอบคุณคุณพี่อยู่ที่สกลนครด้วยนะครับผมขอบคุณมากขอบคุณที่หนองคายด้วยคุณพี่อยู่ที่หนองคายด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่ขอนแก่นด้วย ก็ขอบคุณแค่นี้ผมเก็บผมขอบคุณที่ไหมมันกัดผมมันกัดผมมันกัดจังเลยโอเคอุ้ยอุ้ยพอแล้ว ไว้ ขอบคุณสวัสดีครับสวัสดีครับ อุ้ยพอแล้วมาพอแล้วอุ้ยมาแล้ววิ่งมาแล้ว ขึ้นมา ตัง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 เจ้าวิ่งขึ้นวิ่งลงบันไดแล้ว มาแล้ว โอเคขอบคุณสวัสดีครับสวัสดีครับ